สวัสดีครับ ไร่จตุรเทพนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการปลูกต้นผักหวานนะครับ ใต้ต้นแดงนะครับ โดยการปลูกผักหวานเนี่ยผมดูจากในคลิป YouTube ของพี่ๆนะครับ ก็เลยลองเอามาปรับใช้ดูนะครับ โดยเมล็ดผักหวานรากงอกนะครับ ก็สั่งซื้อมา โดยมีรากงอกประมาณสองนิ้วนะครับ หนึ่งถึงสอง นิ้ว ส่วนต้นแดงที่เป็นไม้พี่เลี้ยงนะครับ ก็มีอายุเข้าปีที่สี่แล้วนะครับ ต้นแดงก็โตพอสมควรแล้ว สำหรับการปลูกนะครับ ก็ง่ายๆเลย เราใช้เหล็กแหลมหรือว่าไม้นะครับ ยาวๆจิ้มดินลงไปเลยนะครับ ที่เห็นคว้านนิดนึงนะครับ แล้วก็จากนั้นเราก็ใช้ดินที่มีมานะครับ หยอดลงไปนิดนึงนะครับ เพื่อไม่ให้มันกลวงเกินไปนะครับข้างล่าง แต่ว่าไม่ต้องหยอดจนจนจนมันเต็มหลุมนะครับ ให้มีช่องว่างที่ให้รากเนี่ยวิ่งลงไปได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวรากเขาจะหักนะครับ ตอนที่เราวางราก เสร็จแล้วเราก็วางรากลงไปเลย โดยให้เมล็ดนะครับโผล่เหนือดินนะครับผมไม่ต้องกลบนะครับ เพราะว่าถ้าเรากลบเนี่ยจะทำให้เมล็ดเน่าได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆแล้วระยะห่างของเมล็ดเมล็ดผักหวานนะครับ กับต้นแดงเนี่ยไม่ควรห่างเกินห้าเซนนะครับ แต่ในคลิปนี้ก็ปลูกค่อนข้างจะห่างจากพี่เลี้ยงนิดนึงนะครับ ซึ่งก็อัตราการรอดก็จะน้อยลงนะครับ จริงๆควรห่างไม่เกินห้าเซนนะครับ หรือประมาณสองข้อนิ้วมือนะครับ คือปลูกชิดไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาต้นไม้เขาโตนะครับ ต้นแดงโตเขาก็จะดันออกมาเรื่อยๆเอง ดันต้นหวานออกอ่าต้นผักหวานเนี่ยออกไปข้างๆเองนะครับสำหรับไร่จตุรเทพแปลงนี้นะครับ ก็จะมีต้นแดงอยู่ร้อยหลายร้อยต้นนะครับ ซึ่งแต่ละต้นเนี่ยในแต่ละปีผมก็จะมีการปลูกต้นผักหวานลงไปด้วยนะครับ โดยบางต้นเนี่ยผักหวานก็จะโตขึ้นมาต้นใหญ่เลยนะครับ บางต้นก็เป็นต้นเล็กๆเอง ส่วนบางต้นก็ผักหวานก็ตายนะครับ ไม่ไม่ไม่ติดนะครับ โดยผมก็จะทำการซ่อมนะครับ โดยสั่งซื้อต้นผักหวานที่เป็นถุงเพาะชำมานะครับ ซ่อมในทุกๆปีหรือในปีนี้เนี่ยผมเปลี่ยนจากที่เป็นถุงนะครับเพาะชำก็เอาเป็นแบบเมล็ดงอกอย่างที่เห็นนะครับ รากงอก เพราะว่าราคาจะถูกกว่าแล้วก็ จะได้ให้เขาโตไปพร้อมกับต้นแดงไปเลยนะครับ อย่างที่เห็นนะครับก็คือไม่ควรปลูกห่างจากต้นพี่เลี้ยงนะครับ เกินห้าเซนนะครับ อย่างที่บอกไว้ว่าอย่างคลิปนี้การปลูกเนี่ย ที่สวนผมเองนะครับ ซึ่ง ตอนแรกไม่รู้นะครับ ปลูกค่อนข้างห่างเลยนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เซนได้นะครับ ประมาณคืบหนึ่งนะครับ ซึ่งการปลูกห่างเนี่ยในต้นเล็กๆอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะห่างจากต้นพี่เลี้ยงไปนิดนึง ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง แต่จริงๆอย่างที่แนะนำไว้นะครับ ควรจะห่างจากพี่เลี้ยงแค่ประมาณห้าเซนนะครับ ไม่ ไม่เกินห้าเซนนะครับ ไม่เกินห้าเซน ครับ อย่างที่เห็นนะครับ ปลูกห่างประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนนะครับ ก็อันนี้ก็จะห่างไปหน่อย คือถ้าเราปลูกชิดนะครับ ก็ดีเพราะว่ารากของเขาจะได้ไปพร้อมกับรากของต้นพี่เลี้ยงหรือต้นแดงไปเลยนะครับ อย่างหนึ่งเวลาต้นแดงเขาโตครับ ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าต้นแดงเขาก็จะเบ่งตัวออกมาเรื่อยๆ ก็จะดัน ผักหวานออกมาด้วย ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องห่วง ขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม รับชมนะครับ ถ้าชอบก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไร่จตุรเทพ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม